รื่องนี้ถ้าไม่ดราม่าก็ไม่เกิดผล มันเกิดอะไรขึ้นคะพี่น้องคะสำหรับบอสบอยศิริชัยค่ะ ที่ได้มีการโพสต์ร่ายยาวแล้วก็ถึง 3 โพสต์ทางเพจส่วนตัวของตัวเองนะคะพี่น้องถึงเพจของทางบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนั่นเองค่ะ จนล่าสุดแฟนคลับทุกคนเนาะต่างงง ต่างสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทางวงแล้วก็ทางบอสทำไมถึงได้ออกมาพูดในเรื่องราวนี้อ่ะพี่น้องคะ แฟนคลับหลายคนก็สงสัยเรื่องราวนี้เนาะบางคนก็เข้าใจแล้วก็เข้าใจในเรื่องราวนี้บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจในการมุมมองที่ทางบอสออกมาโพสต์เนาะเพราะว่ามันจะมีทางบุคลากรนั่นแหละพี่น้องบุคลากรที่ไม่ทำอะไรเลยทั้งที่บอสผลักดันส่งเสริม อยากให้คุณมีฐาน FC อยากให้คุณเป็นที่รู้จักทั้งที่หมอลำใจเกินร้อยนี่นะ คนติดตามเป็นล้านพี่น้อง แต่คุณกลับไม่ทำอะไรให้กับตัวเองเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามาดูโพสต์แรกค่ะบอสบอยศิริชัยได้ทำการโพสต์ประมาณช่วงค่ำนะคะ บอกว่างงและแปลกใจมาก มีโซเชียลไม่โพสต์ ไม่ประชาสัมพันธ์ตัวเอง อันนี้ยังพอเข้าใจ แต่สื่อของคณะที่มีคนติดตามล้านกว่า เอาผลงานของตัวเองลงทำไมถึงไม่แชร์ เราผลักดันแต่กลับไม่เห็นคุณค่าบอเอาบอแค่บอจำเป็นจังสี่บอครับ ทั้งที่มันก็เป็นเครดิต และกับประโยชน์ของตนพี่น้องคะ อันนี้คือเป็นโพสต์แรกนะคะ แฟนคลับหลายคนโอ้โห เกิดอะไรขึ้นทำไมบอสเอาพูดอย่างนี้มันก็ว่าเออจริงค่ะบอส อันนี้เห็นด้วยกับเรื่องราวนี้อ่ะบางคนค่ะบอกว่า จริงค่ะแปลกมากบอสบอยสายตากว้างไกล เป็นนักบริหารที่สุดยอดผลักดันทั้งแล้วก็ช่วยแชร์สิ่งให้กับแบบว่าแฟนคลับได้เห็นเนาะจริงค่ะเห็นด้วย อยู่เป็นวันหรือไงแล้วก็บอสค่ะ ได้ทำการคอมเมนต์โพสต์ตัวเองเนาะบอกว่าผู้ให้ความร่วมมือกับหลายอยู่ดอกครับ แต่ก็บ่สนใจหยังเลยกะหลายคือกัน ผมก็อยากฮู้เหตุผลพี่น้องคะแล้วก็ต่อมาค่ะ โพสต์ที่ 2 ทางบอสบอยค่ะ ออกมาโพสต์ค่ะบอกว่า อยากให้เขามีรูปดีๆ ไว้ให้เขาโพสต์โปรโมทเจ้าของ ผมก็แสวงหาอุปกรณ์ดีมาเหมาะหอบกล่องแลนเอิ้นเขามาถ่าย แต่บางคนก็บ่สนใจบ่เห็นคุณค่าของผมเลย อันใดที่ผมเฮ็ดให้ก็แบบว่าเฮ็ดให้เต็มที่ และก็ซัพพอร์ตทุกคน แต่เขากลับแบบว่า เออ ไม่สนใจ ไม่สนใจอะไรเลย อุตส่าห์บอสผลักดัน เนี่ย มาถ่ายบอสสิ มาถ่ายบอสเลย หอบกล่องมาเลย มาถ่ายบอสเลย ได้คนดูเยอะดูได้การสนใจได้การแฟนคลับฐานแฟนคลับเยอะเยอะขึ้นเนาะแต่คนนั้นกลับไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรเลยนะคะ อันนี้คือเป็นบุคลากรในวงแหละก็ไม่ได้แบบว่าเจาะจงถึงใครก็คือรวมๆพี่น้องคะเพราะว่าทางบอสบอยบอกก็คือว่าเออนี่แหละ บุคลากรในวงผมพี่น้องกับเรื่องราวนี้ แล้วทีนี้คอมเมนต์ก็เยอะเหมือนกันสำหรับโพสต์ที่2นะคะพี่น้องคะแฟนคลับก็โอ้โห จริงค่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่ง ไม่โปรโมตตัวเองเลยเพื่ออะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะพี่น้องคะไม่ต้องโปรโมทให้เขาแล้วค่ะ ถ้าเขาไม่เห็นค่าที่หัวหน้าให้ ให้เขาอยู่แบบไม่มีใครรู้จักต่อไปเลยค่ะ ให้กำลังใจนะคะบอส โอ้โห แฟนคลับนะคนนี้ค่ะบอกว่า เขาน่าจะคิดว่ามีช่องมีเฟซของตัวเองเลยไม่อยากแชร์ช่องที่เป็นของวง คนเรามันคิดไม่เหมือนกัน สักพักก็หาว่าหัวหน้าไม่ผลักดันคนนั้นคนนี้ แบบทำไมผลักดันแต่คนนี้ไม่ผลักดันคนนี้ เยอะแยะสารพัดไปเรื่อยที่หัวหน้า support แต่ตัวเองนั้นกลับไม่สนใจกลับไม่ใส่ใจพี่น้องคะความคิดของดิฉันที่พี่แอนอรดีคู่ควรสุดได้รับโอกาสดีๆซึ่งพี่แอนอรดีรับอยู่แล้วพี่เขาต้องยอมเทมากับงานไม่เป็นไรค่ะที่พี่แอนอรดีจึงดังอ๋ออันนี้แฟนคลับบอกเนาะพี่น้องเนาะ จริงค่ะบอสเนี่ยพี่น้องคะใครว่างๆค่ะแนะนำไปอ่านโพสต์นี้เลยคุณจะรู้แจ้งถึงเรื่องทุกอย่าง เพราะว่าแฟนคลับบางคนก็คือ เว้าดีพี่น้องคะเว้าดีแต่คอมเมนต์คือเว้าดีมากๆในเรื่องราวนี้นะคะพี่น้องก็ ส่วนมากเพิ่นกะรู้โตนบอสบอยที่ว่าอุตส่าห์ทำกับลูกน้อง อุตส่าห์ย่องอุตส่าห์เฮ็ดอุตส่าห์ผลักดัน แต่ลูกน้องกลับไม่ใส่ใจกลับไม่สนใจในการที่ความแบบว่าอยากให้ลูกน้องได้ดีนะพี่น้องคะเพิ่นกลับแบบว่านี่แหละเนาะไม่ได้ไม่สนใจ แล้วก็มาดูโพสต์ที่ 3 ค่ะสำหรับทางบอยศิริชัยเนาะโพสต์ที่ 3 ได้มีการโพสต์ค่ะบอกว่า แสงอยู่ที่นี่ก็มีมากพอ แต่ทำไมอยากได้ความก้าวหน้า พร้อมกับรูปงง ขอโทษนะครับ ถ้าไม่ดราม่าก็ไม่กระเตื้อง ถ้าสิ่งที่ผมพูดมันบั่นทอนจิตใจ แต่เชื่อว่าต่อไปนี้คุณจะนึกถึงคำพูดของผมแน่นอนพี่น้องคะเป็นจังไดสำหรับผู้บริหารบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะคะ คือแบบเพิ่น เอาจริงเอาจังในเรื่องราวนี้เนาะอยากให้ลูกน้องได้ดี ต้องเว้าต้องดราม่าต้องด่า จังกระเตื้อง จังได้กลับมาคิดคำบอกของบอสว่าที่บอสพูดมาที่บอสบอกมาก็มีเหตุผลนะ ในการที่อยากบอกอยากสอน อยากให้ลูกน้องได้ดีพี่น้องคะแล้วก็หลังจากทางบอสบอยได้ทำการโพสต์ไปแล้ว มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ตัวเองค่ะ บอกว่า ประชุมประชุมประชุมเข้าประชุมประชุมเข้าประชุมแล้ว ใช่เหตุผลแล้ว และย้ำอยู่ในกลุ่มเสมอ กระตุ้นอยู่ในกลุ่มทำงานตลอด ซึ่งทุกอย่างก็เพื่อทุกคน อยากให้ทุกคนมีแสง อยากให้ทุกคนมีฐานแฟนคลับ มีคนรู้จัก แต่สิ่งย้ำอยู่เสมอกระตุ้นอยู่เสมอกลับบ่เป็นผลเลยพี่น้องค่ะ กระตุ้นอยู่เสมอคือแบบ ไม่เป็นผลเลยในเรื่องนี้พร้อมกับอีโมจิเศร้า นี่เลยจ้ะอีโมจิหน้าเศร้าพี่น้องคะโอ้โห เยอะมาก เยอะจริงๆ เสียงอรดีว่าบางทีก็โตนผัวข่อย ผัวข่อยเฮ็ดหยังอยู่ผู้เดียวสู้ๆ ครับ กำลังใจเด้อครับบอส พี่น้องคะ เนี่ย ในฐานะผู้นำองค์กร ลูกบอยทำดีที่สุดแล้วค่ะ คนที่ไม่พัฒนาตัวเอง จากที่เคยยืนอยู่แถวหน้า ต่อไปก็จะหล่น พี่น้องคะ ไปอยู่หลัง มีทุกองค์กรค่ะ คนแบบนี้ แม่นครับ อยากงามๆ เสียงเพราะคือเขาเด้ สิได้เป็นนางเอกหมอลำ หัวหน้าดันดีปานนี้ อีหลีค่ะพี่น้องคะ ตั้งแต่ติดตามบอสบอยมา คือเพิ่นผลักดันลูกน้องทุกคน ในการเฮ็ดทุกๆ อย่างให้มีแสง ให้มีเสียง ให้มีคนรู้จัก คือบอสผลักดันศิลปินในวงมาก ผลักดันทุกคนในวงมากว่า เออ เนี่ย เฮ็ดเอา สร้างเอา เพราะว่าหมอลำใจเกินร้อยเนาะ คนรู้จักเยอะพี่น้องคะ เป็นล้าน เป็นละ ทุกภาคก็ว่าได้ สำหรับหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย คือจั่งเนี่ย แอน อรดีอย่างเงี้ย คนรู้จักทั่วโลก ทั่วประเทศไทยเลยก็ว่าได้ บอย ศิริชัยอย่างเงี้ย เออ พี่น้องคะ แฮ่งอยู่ใกล้คนดัง อยู่ใกล้คนที่เป็นที่รู้จัก เฮ็ดเอาซะเป็นหยัง สำหรับการที่ว่าให้เจ้าของมีแสงมีเสียง ให้เจ้าของมีเป็นที่รู้จัก ให้เจ้าของอะมีฐานแฟนคลับนั่นเอง โอ้ พี่น้องคะ เห็นใจบอสค่ะพี่น้องคะ ในเรื่องราวนี้เนาะ เออ บรรดาแฟนคลับก็ให้กำลังใจเยอะค่ะ ในเรื่องราวนี้ บางคนบอกว่าพรุ่งนี้วันพระใหญ่ค่ะบอส บางคนบอก แฟนคลับก็แซวบ้างนะคะ เต็มที่เสมอ หมอลำใจเกินร้อยให้กำลังใจในการทำงานนะคะ พี่น้องคะ เป็นยังไง เนี่ย เรื่องการแชร์ผลงานวง โดยเฉพาะที่เป็นผลงานตัวเองของศิลปินแต่ละคน อันนี้เห็นที่หัวหน้าพูดมาตลอดระยะเวลาปีแล้วปีเล่า ถ้าพวกเขาใส่ใจคงไม่พูดซ้ำๆ แบบนี้ โอ้โห หัวหน้าก็เหมือนหาแสงให้สวนเพิ่มเติมแสงสว่างขึ้น ก็ต้องตัวเองเป็นคนหาวิธีเพิ่มให้แสงสว่างนั้นยั่งยืน พี่น้องคะ ในการที่ว่าเอนเตอร์เทนเนาะ จากใจจริง ความเป็นธรรมชาติตัวตนนี่แหละ ที่เป็นจุดสำคัญของตัวเอง พี่น้องคะ เป็นจั่งใด สำหรับเรื่องราวที่ป๊าด บอสบอย ศิริชัยค่ะ ลงสูงอย่างคักในเรื่องราวนี้ก็สู้ๆ นะคะบอสเนาะ ก็ถ้าเขาไม่เอาไม่สนใจก็ปล่อยไปพี่น้องคะ เพราะว่าจั่งว่าแหละเนาะ เว้าหลายรอบแฮง บอสเนี่ยก็คือแบบพูดหลายครั้ง ย้ำหลายครั้งมาก แต่ก็ยังเหมือนเดิมในการทำเรื่องราวนี้ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจกับทางบอสบอยนะคะ แล้วก็ทางทีมงานหมอลำใจเกินร้อยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนที่ไม่ทำไม่สนใจก็ขอให้กลับมาสนใจในการที่ทำให้ตัวเองมีแสงมีเสียงก็แล้วกันนะคะ พี่น้องคะ สำหรับวันนี้ก็มีโอกาสมาเพียงนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ